สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ เฮาจะเอาความช่วยเหลือไปช่วยอ่าคนอยู่ในหมู่บ้านของบ่าวลีนี่แหละเนาะก็คือเฮาอันเห็นกันอยู่ซุมื้อหั้นนะ ก็เลยว่าคิดสงสารอยากช่วยเหลือเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเรื่องราวก็คือมีเด็กน้อยสองคนเนาะ อ่าที่ว่าพ่อกับแม่หั่น ปะกันเนาะแล้วก็หลังจากนั้นหั่นพ่อแม่หั่นแยกทางกันไปอยู่ อ่าทางใดก็บ่เนาะแต่ว่าบ่อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ถิ่มลูก สองคนเนาะป้าลูกสองคนนั้นอยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าเขาเจ้าก็เป็นครอบครัวทุกข์ยากกันล่ะ เฮาก็เลยว่าอยากช่วยเหลืออ่าสองคนเด็กน้อยหั่นเนาะเพราะว่าสงสารเขานะบ่ฮู้ว่าพ่อแม่เขาเจ้าติดต่อมาหรือบ่เนาะ อ่ารายละเอียดเฮาก็ไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านของบ่าวลีเองเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะโอเคพี่น้องเดินทางกันเลย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดเฮือนของอันนะ ผู้ที่เฮาเอ้ยหาแต่กี้เนาะก็คือเป็นเด็กน้อยสองคนที่เฮามาเนาะแล้วเฮาก็เอาข้าวสารเอามาหยังมาให้ อ่าเบื้องต้นเนาะเพราะว่ารู้สึกสงสารเนี่ย เฮือนเขาเจ้าอยู่นี่เนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นบอนตำหูเขาเจ้าเนาะพี่น้อง นะอ่า นะก็ให้เขาเจ้ามานั่งนี่แล้ว สบายดีไหมเท่า
เออ สบายดีลูกหลาน
พนมพนมมือสบายดีแล้ว
อืมเจ้าสบายดีลูกหลานก็สบายดีเต้
<laughs> อ่า อ่าสบายดีสบายดี
อืม
น้อยลองสบายดีมั้ยเนาะ
ไปดี
อ่าสบายดีเอาถามชื่อได้ชื่อยัง
คือเคน
ชื่อเคนอ่าอันนี้ได้ชื่อยัง
สบายดีคอยซื้อแค้นนี่
แคนเนาะ
ว่าแม่
อ่าอันอันเฮานี่ก็ฮู้ฮู้แล้วพี่น้องฮู้ชื่อเขาเจ้าแล้วแต่ว่าอันพี่น้องหลายคนอาจจะยังบ่ทันฮู้เนาะเพราะว่าอันก็เป็นเทือทมิตรที่เฮามานะแม่เฒ่าชื่อหยัง
คอยซื้อซื้องอก
ชื่องอกเนาะพี่น้องเนาะอ่าอันนี้เฮาก็ถามให้พี่น้องหลายๆคนได้ฮู้นำกันเนาะก็คือเฮาอยากฮู้รายรายละเอียดเกี่ยวกับสองคนเด็กน้อยนี่ว่าพ่อแม่เขาเจ้าไปทางใดสินะ
เออ เออพ่อแม่นั่นแต่กี้แต่ก่อนเขาก็อยู่บ้านเก่าเมืองพนทองพุ้น
เนาะ
แต่ว่าพวกกินยาเล่าก็ดีมาซับแม่ซับแม่แล้วผัวเราก็ซับมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เสมอเบิ่งพ่อแม่แล้วมันโดดกินยาตื้มแม่มันแม่นไปเวียงว่าไปหาเงินมาเลี้ยงลูกไปบัดสุดท้ายเอาผัว
อ่า อ๋อ เจ้า
เดี๋ยวนี้ผัวผัดได้ติดคุกตื้มจิมาเฮือนก็ยังติดโควิดนี้บ่สร้างได้จิมา
อ๋อ ก็คืออันพ่อของเขาเจ้าอันกลับไปหาพ่อแม่อยู่บ้านอยู่ที่หลวงพระบาง
อืม เออ เออ
แล้วบัดนี้เราก็ไปกินยาอีก
เออ ไปกินยาตื้ม
กินยาแล้วบัดนี้แม่เขาเจ้าบ่มัก
บ่มักแล้วบ่เอา
บ่มักก็เลยป้ากันแล้วบัดนี้แม่เขาเจ้าอันไปเวียง
บ่เอามาเออ เออ ไปเวียง
ไปเวียงเราได้ผัวไหม
เออ
อ๋อได้ผัวไหมแล้วบัดนี้ลูกก็ป้าอยู่พี่
ป้าอยู่พี่อยู่น้ำพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่โอ้ก็ถือว่าทุกข์ว่าจน
อ๋อ
เออบ่ร้อนลูกร้อนหลานก็จุจุจุจะไปแนวนี่แหละ
เจ้าเจ้า
อืม
อันบ่ซั่นถ้าเฮาสิเอาลูกเขาเจ้าไปหาแม่นี่ก็ได้อะ
ก็บ่ได้ละเต้ใครปานว่าผัวมันก็เข้าคุกซะแล้ว
อ๋อผัวไหมนะ
อืม เออผัวมาก็เข้าคุกแล้ว
เป็นหยัง
แต่ว่าไอ้เจ้ามันก็อยากมากลับมานำพ่อนำแม่ แต่ว่าบ่มาหลายนำอันเสาตัดต่างอีโอ
อ๋อเป็นพยาธิเนาะพยาธิก็เลยว่ามาบ่ได้เนาะ
เออ เออ
อ๋อเนาะพี่น้อง
ผัวอันไปขายยาอินยาหั่นแหละ
อ่าก็
ก็จับเสาคุกจักว่าจะ
เป็นประเภทเดียวกันเนาะ
อืมสไตล์เดียวอัน
อ๋อ เนาะพี่น้องเนาะ
เอาลงไหมเอียเออ
อืมสองคนเด็กน้อยนี่ก็ได้เข้าโรงเรียนละ
เข้าแล้วผู้นี้ก็เข้าอนุบาลหนึ่งอันนั้นก็ปหนึ่ง
อ๋อชื่อเคนกับแคนเนาะ
เออ
เคนคิดฮอดพ่อแม่บ่
โดย
คิดฮอดเนาะอยากให้พ่อแม่กลับมาบ่อยากเนาะอ๋อโดยสิ
โดยมันแห้งโอ้ลูกก็
โดย
<laughs> อ่าเคนคิดฮอดแม่บ่
โดยอะแม่
เลย
<laughs> เข้าแง่อนุบาลเนาะ
โดยนี่
อ่าผู้เคนเข้าปหนึ่งแล้วก็แคนเข้าอนุบาลเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือเป็นเป็นชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านเดียวกับหมู่อันบาวบาวลีเนี่ยพี่น้อง เฮาก็เห็นตามสภาพความเป็นจริงนั่นแหละเห็นมาหลายมื้อหลายเดือนหลายปีแล้วก็ว่าได้เนาะเฮาก็เลยว่ารู้สึกว่าอยากมาช่วยเหลือสองคนเด็กน้อยนี่เพราะว่า พ่อแม่เขาเจ้าบ่อยู่นำเนาะ อ่า แล้วอันน่ะเฮาอยู่นี่นี่อยู่นำกันจักคนก็
ก็สี่ห้าคนถึงเม็ด
หกคน
แล้ว ดื่มสดิ้งน้อยนี่ก็ถือว่าเป็นหกคน
อ่า
อืม
ก็คือฮะไทเฮือนเฮาเนี่ยมีลูกอยู่ สามเนาะ
อืมสามคน
สามคนแล้วก็บวกใส่เด็กน้อยสองคนนี่
อืม
อืม พ่อแม่เขาเจ้าก็ฝากเงินมาให้กะ
อันแต่กี้แต่ก่อนเจออันผัวไปให้เข้าคุกก็หักฟากแต่ละเดือนเดือนแสนสองแสนนั่นแหละ เดี๋ยวนี้มันตั้งแต่ผัวเข้าคุกมาได้ เดือนปลายนี่แล้วก็เมื่อวันนี้ก็ให้เซาลูกว่าบ่มีเงินฝากลูกเป็นไข้ มันก็ให้อยู่เวะเวะอยู่บ่รู้หาเงินดูลูกอ่อนดู
อ๋อ อยู่อยู่ทางนั้นก็มีลูกแล้วเนาะ
อืม
อ๋อ มีลูกแล้วบัดนี้ก็บ่สร้างหาเงินตืม
อืม
สิมาพี่ก็มาบ่ได้ตืมเนาะ
อืม
อยู่อยู่เวียงจันทน์เนาะ
เอออยู่
นครหลวงเวียงจันทน์
เวียงจันทน์บ้านดงสังหิน
อ๋อ เนาะพี่น้องเนาะก็คือ อ่าตามสภาพความเป็นจริงแล้วเฮาก็บ่ค่อยรู้รายละเอียดก็เลยมาถามก็แม่นตามที่เฮาคิดไว้เนาะก็คือพ่อแม่น อ่าพ่อแม่ของเด็กน้อยเนาะเฒ่าเคนกับเฒ่าแคนนี่ อ่าเพิ่น
เบิ่งแม่เบิ่ง
ป้ากันเนาะพี่น้องเนาะป้ากันแล้วก็เอาหลานเฒ่าเคนกับเฒ่าแคนนี่ได้อยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะพี่น้อง ก็เนี่ยก็ไทเฮือนเขาเจ้าก็เป็นดังที่เฮาเห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นเฮือนเขาเจ้าอยู่พี่น้องนี่ อ่า อันแม่เฒ่าอยู่นี่ก็มีดินไร่ดินนาบ่
บ่ซื้อมีโอ
บ่มี
เออเฮาอยู่นำอันดินอยู่นี่ก็อยู่ดินพี่อ้ายซื่อๆพี่อ้ายปันเฮาอยู่
อ่า เนาะ
ว่าอยู่ก็เพราะว่ายืมอยู่ จากว่าหน่อยหนึ่งลูกลงยาวลงเฮือนมามันก็สิปันเฮาลูกเฮาเต้ามันแอ ตูก็ถือว่าบ่มีดินมีดอนอยู่
อ๋อ
แค่นพี่อ้ายบ่ฮักบ่เฮาอยู่ก็แม่นบ่มีดินมีดอนทางหน้าแม่เฒ่าก็
นาก็บ่มี
บ่บ่มีนาก็บ่มีไร่ก็บ่มีบ่มีบ่อนเฮ็ด
ไร่ก็บ่มี เพราะว่าเฮาย้ายแต่แขวงอื่นมาเนาะ
เออญาติแข็งอันเมืองพนทองมาแข็งหลวงพระบาง
ย้ายแต่หลวงพระบางมาเนาะเราก็เลยว่าบ่มีดินมีดอนเนาะ
เออ
อืมเนาะพี่น้อง
บ่มีบ่อนอยู่บ่อนกินหัง มา
แล้วนี่อันก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญอันฝากเงินมาให้นำเฮาแล้วเฮาก็ไปซื้อข้าวสารนี่หนึ่งเป่าหนึ่งกระสอบนี่สี่แสนกีบแล้วก็ ก็มีปลากระป๋องกับอ่ามีหั่นอย่างละสองอันเนาะพี่น้องเนาะก็คือปลากระป๋องอันแพ็คหนึงก็ห้าสิบกีบสองอันก็แสนกีบแล้วก็มีก็แก๊สหนึงก็ห้าสิบกีบสองแก๊สก็แสนกีบเนาะรวมทั้งหมดเป็นหกแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะที่เฮามามอบให้ในครั้งนี้ก็คือสงสารเด็กน้อยสองคนนี่เพราะว่าเขาเจ้าอันพ่อแม่บ่อยู่นำโดนแล้วเนาะ
โดนแล้วโอ้ได้ปีปลายแล้วโอ้
ได้ ได้ปีปลายที่ว่าพ่อแม่บ่อยู่นำเนาะ
เออ
อ๋อเนาะพี่น้องเนาะในเด็กน้อยสองคนนี่เนาะ
สบายดีนะนี่โอ้
มอมอมแอมแอมอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ดี
เคนเมื่อยบ่เคน
โดย
แต่ละมื้อนี่ได้เฮ็ดเวียกบ่
โดย
ได้เฮ็ดเฮ็ดหยัง
ได้เฮ็ดโอ้
ยังช่วยน้อง
ไปซอยเพิ่นโฮบข้าวโฮบสั่งก็ไป
อ๋ออันได้เฮ็ดเวียกฮบข้าวฮบน้ำเนาะ
ๆโดย
โอ้ไปช่วยเขา
โดย
ฮบก็แพ้น้อยจ้ะนี่
แพ้
แพ้
โดย
อ๋อเป็น
น้อยก็เอาน้อยเนาะ
เป็นหยังจึงเป็นหยังจึงไปฮบข้าว
ค่อยๆเอาเงิน
ฮบข้าวเอาเงิน
โดย
เอามาเฮ็ดหยัง
เอาซื้อเอาไว้เข้าโรงเรียน
เอาไว้ไปเข้าโรงเรียน
โดย
อ๋อพี่น้องมึงแม่ผู้น้อยส่ำนี้เนาะไปฮบข้าวเอาเงิน <laughs> แล้วก็อันฝากทางอันแถวขอบมกขอบใจอันผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นซื้อเครื่องให้ได้เอ้า
เอออีกก็ขอมกขอบใจนำเออผู้ใหญ่ใจบุญเออซื้อเครื่องซื้อของอันนี้น้อยก็ขอเออขอมกขอบใจตอนนี้เมื่อหน้าก็ได้ภาระหน้าที่นำอันขอให้มีภาระหน้าที่ต่อไป
ใจนะ
จ้าจ้านะเอาเคนขอบใจมันนะ
อืม
ใจ
อ่าแคนขอบใจนะ
ขอบใจเด้อนี่ขอบใจเด้อเจ้านะ
อ่า
ผู้ใหญ่ใจบุญเด้อพอได้ภาระหน้าที่เด้อว้าว
จ้าจ้าเอาว่าสั้นก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าหวังว่าจะมีผู้ใหญ่ใจบุญเห็นแล้วก็ช่วยเหลืออ่าเด็กน้อยสองคนนี่มาเติมเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เจ้า
โดย
อ่าว่าสั้นก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายไว้เคน
เจ้าขอบ มกขอบใจนะผู้ใหญ่ใจบุญ บ๊ายบาย
อ่าก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการมอบเครื่องมอบของในครั้งนี้เนาะก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะเฮาก็มามอบให้กับคนอยู่ภายในบ้านเฮานี่แหละเฮาก็ฮู้ดีแล้วก็เห็นกันเกือบทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาช่วยเหลือเนี่ยเด็กน้อยสองคนที่อยู่ด้านล่างเฮานี่ท้ายนี้เนาะเฮาก็ต้องขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาในครั้งนี้เนาะก็คือทางพระอาจารย์ลิวเลียนลินลาวงเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทาง ยู เอส เอ เนาะที่เพิ่นฝากเงินมาไว้ให้กับอ่าบ่าวลีหันไว้ช่วยเหลือผู้ทุกข์จนเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้เพิ่นอ่ามีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ขอให้เพิ่นอ่าบรรลุทางศาสนาเนาะพี่น้องเนาะสาธุโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ